ต่อไปฮะก็คือจากที่ทำงานเป็นแม่บ้านมาเป็นนางงามนางแบบได้ยังไงล่ะมันมันดูแล้วมันเป็นไปได้ยากมากนะ
มันเป็น ใช่ มันเป็นเรื่องฟลุกมาก คือจริงๆ แล้วอะก่อนหน้านี้มีมีคนที่เหมือนมาทาบทาม
ก็คือ อ่าฮะ
ขอบอกว่าเอออยากมาลองประกวดใช่เขาเขาก็ทักมาใน
เป็นแมวมองอย่างนี้เหรอโมเดลลิ่ง
Facebook อะไรอย่างงี้ค่ะว่าแบบน้องอยากลองประกวดไหมอันนั้นมาเจอกันหน่อยอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นหนูยังดัดฟันแล้วก็ยังอ้วน
อ่า ครับ อ่าฮะ
น้องแบบยังดัดฟันอยู่เลยอะฟันยังไม่เข้าที่เลยฟันยังห่างเหมือนเรามาถอนฟันเลยอย่างเงี้ยค่ะแบบยังอ้วนไม่ได้ดูแลหุ่นรูปร่างอะไรเลยอะไรเงี้ย
<laughs> อ่าเราก็ใช้ชีวิตปกติ
ใช่เขาก็บอกงั้นเดี๋ยวน้องไปเตรียมตัวมานะเดี๋ยวปีหน้าเดี๋ยวส่งใหม่อะไรอย่างเงี้ยใช่
เหรอ เตรียมตัวนี่คือให้เขาอยากให้ดูแลตัวเองหน่อยดูแลแล้วคือเราเราทำเป็นหรือเปล่าในตอนนั้นอ่ะ
ใช่ค่ะ หนูยังแบบโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวหนูลองไปเตรียมตัวมันอาจจะต้องแบบใช้หุ่นใช้ร่างกายของเราให้มันแบบดูดีใช่
อ่าออกกำลังกายแบบเออ
แต่ว่าหลังจากนั้นไปก็มีพี่ปุ้นกับพี่นุ่มค่ะที่ที่เหมือนมาทาบทามก็คือพี่ปุ้นน่ะอยากส่งนางงามเป็นแฟนนางงามอยู่แล้วแล้วนั่นก็เป็นปีแรกของนางที่หนูที่ส่งหนูด้วยตอนนั้นก็จะกำลังจะขึ้นปีสามแล้วแล้วก็ไม่ได้เรียนซัมเมอร์ก็เลยกลับมาจะมาทำงานที่สุวรรณภูมิเหมือนเดิมแต่ตอนนั้นรู้สึกว่าแบบโตขนาดนี้ฉันอยากไปเป็นพนักงานขายแต่งตัวสวยๆบ้างก็เลยต้องส่งรูปส่งอะไรไปอย่างเงี้ยค่ะอืมไปไปมาเขาหนูก็ไม่รู้เขาไปเลือกอีท่าไหนเป็นรูปหนูไปสมัครเป็นนางงามเลย
อ่าเก็บเงินเพิ่ม อืม เอาละ
ใช่แล้วเขาก็เหมือนแบบเอารูปมาแบบสามสิบสี่สิบคนให้ให้แบบพี่ปุ้นเลือกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาบอกว่า
ก็เลือกน้ำตาล
ใช่ก็เลือกหนูแล้วเขาบอกว่าเนี่ยหน้าบ้านๆหน้าโหนกๆกำๆเนี่ย
อืม
<laughs> หน้าแบบไทยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> อ่าหน้าไทย
เพราะว่าเขาเขารู้สึกว่า คนที่มาประกวด Miss Universe Thailand ไม่ค่อยมีหน้าไทยส่วนใหญ่จะเป็นลูกครึ่งเพราะว่า
ๆเขาก็อยากจะแหวกแนวบ้างในในช่วงนั้นนะไม่ค่อยมีหน้าไทย
ใช่